สวัสดีค่ะโฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้พาเลาะตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ ก็มาเจอร้านยำนะคะ เป็นร้านยำบ้านแม่นะคะ ชื่อร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ร้านยำบ้านแม่ นี่นะคะ ป้ายนะคะ เป็นยำปลาแซลมอนเหรอคะ
ใช่ครับ
นี่มีปลาแซลมอนมี อ๋อแต่ละกล่องไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่เหมือนกัน
จะจัดไว้เป็นชุดนะคะ นี่นะคะ
ใช่ครับ
มี แบบอันนี้ก็เป็นอะไรนะคะปลา
แซลมอน กุ้ง แล้วก็หมึกครับ
แซลมอนกุ้งแล้วก็หมึกนะคะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็แซลมอน กุ้งนะคะ
มีเลือกหลายหน้าเลย
อันนี้ปลาแซลมอนหมึกนะคะ มีให้เลือกหลายแบบค่ะ นี่แซลมอนอย่างเดียวก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หอยนางรม
แล้วก็มีแซลมอนหอยนางรมก็มีค่ะ นี่นะคะ จัดไว้เป็นชุดๆค่ะ แต่ทุกกล่องก็คือเน้นปลาแซลมอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ นี่นะคะ อ๋อ นี่น้ำจิ้ม
ใช่ครับ
นี่น้ำจิ้มมีอะไรบ้างคะ
มีน้ำยำปลาร้าครับ น้ำยำไม่ปลาร้า แล้วก็ซีฟูดครับ แล้วก็วาซาบิครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีวาซาบินี่นะคะ
ใช่
ค่ะ ชอบวาซาบิก็ใส่วาซาบิด้วยนะคะ มีปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะมีซีฟู้ดค่ะ
ใช่
มี3น้ำยำให้เลือกนะคะ
อันนี้จะเป็นดองซีอิ๊วครับ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เป็นแซลมอนดอง กุ้งดองครับ
เป็นแซลมอน
ใช่เป็น ใช่ครับ แซลมอนดองเนี่ยครับ ดองซีอิ๊วครับ
แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ
ใช่ จะทานคู่กับซีฟูดตัวนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าเพราะว่าต้องใส่น้ำแข็งไว้นะคะเพื่อความสดใหม่และก็อร่อยทุกกล่องนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นแซลมอน
ใช่ครับ ดองซีอิ๊วครับ
แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะนี่ชื่อนะคะ
ใช่ ๆ
น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เหมือนกันนะคะ ทางด้านนี้ก็มีนะคะ
อ๋อ ทุกกล่องเลยครับ
ใหม่สดสะอาดนะคะ บรรจุภัณฑ์ใส่ไว้นะคะ สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ นี่นะคะ ป้าย เดี๋ยวให้ดูป้ายนะคะ ไม่ติดหน้านะคะ นี่ค่ะ กล่องละ100 บาททุกกล่องนะคะ มีถึง3น้ำยำให้เลือกรับประทานนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ร้านก็จะขายอยู่ที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ มาทุกเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทุกวันเลย
นี่นะก็คือจะมาทุกวันนะคะ ทุกเย็นเลยค่ะ น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะคะ ในตลาดนะคะ
ใช่ครับเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวนะคะ
ครับ
มีอยู่เจ้าเดียวนะคะ
เนี่ย น้ำฝนชอบน้ำยำเด็ด
อ่าน้ำยำเด็ด
นี่น้ำยำเด็ดด้วยนะคะ มีลูกค้าเคยซื้อไปทานนี่นะคะ บอกน้ำยำรสเด็ดเลยค่ะ
ไม่เคยไม่พลาด อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
น้ำปลาร้ากับน้ำเนี่ย แนะนำพี่อร่อย
อันไหนคะ อันไหนคะ
น้ำปลาร้าครับน้ำยำปลาร้าครับ
น้ำปลาร้าสุดยอดใช่ไหมคะโอ้โหค่ะ
อร่อยครับ ทีเด็ดเลยอันนี้ไม่ได้อวยผมซื้อไปกินประจำครับ
นี่ลูกค้ามาการันตีค่ะ ใช่ไหมอ๋อ
ครับ
มารับประทานประจำเลยไม่ได้อวยนะคะ นี่ค่ะ เสียงตอบรับจากลูกค้านะคะ มาการันตีเองเลยค่ะ นี่ ร้านค้าถุงเงินนี่รับ AIS Point นะคะ นี่นะคะ ชื่อร้านนะคะ ยำบ้านแม่ณจันนะคะ มีเบอร์โทรค่ะ นี่ ค่ะ วันนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์นะคะ ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปของโฟนโฟนฟรีสไตล์ด้วยค่ะ